นี่ครับพี่น้องปองไปสุหมูสุกคนครับมื้อนี้มาพอครับสันต์ซาวด์ ชาแนลครับมื้อนี้กำลังสิลงเวทีแล้วจะพาเบิ่งการตั้งเวทีแล้วก็ ว่ารถคันไหนแกจังไดครับนี่ครับ
ขั้นขั้นนี้แก้ยังครับนี่
ทีมงานทีมงานอุบลสายซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดออนทัวร์สองครับมีอยู่สามคันคันนี้จะเป็น มีเครื่องปั่นมีพวกเครื่องไฟแล้วก็พวกคันนะครับ แล้วก็อีก คันที่สองก็เป็น คันที่จะมี เวทีครับ เวทีเวทีนะครับพวกแผดพวกนั่งลาน ขาหนา
ขั้นนี้จะเป็นยังครับขั้นนี้
เป็นพวกเกี่ยวกับเวทีครับ
ยังครับไปที่
แล้วขั้นสุดท้ายครับจะเป็น ระบบเครื่องเสียง พวกตู้พวก มอนิเตอร์ทุกสิ่งทุกอย่างนี่นี่นะครับ
นี่รถรถสามคันนี่เต็มเต็มระบบบ่ครับนี่
เต็มระบบเลยครับ
พร้อมพร้อมทำการแสดงบ่ครับนี่
ของทำการแสดง
มื้อนี้มาลงกันไปครับมื้อนี้ครับ
วันนี้ได้มีโอกาสได้มาลงให้หมอลำเรื่องต่อกรหนึ่งเพชรเมืองชัยครับ
โอ้แก้วครับแก้ว
พอกันมาแรงประมาณสองทุ่มถึงตีสองพุ่นละครับ วันนี้สิมีการไลฟ์สดนำผ่านเพจของสายันทองสวัสดิ์นะครับ
สายัน ชาแนล สายันทองสวัสดิ์ครับ
แม่นะครับ นะครับกำลังเริ่มตั้งเวทีครับวันนี้ ก็จะเอาเวทีใหญ่กว่านี้มันสิมีอีกขั้นหนึ่งครับเป็นสี่ขั้นครับสิเฮ็ดให้มันใหญ่กว่านี้ได้แต่ว่าอันนี้ก็แค่ตามราคาครับ ออนทัวร์สองนี่มีหลายราคาครับสิไปแบบน้อยแบบใหญ่ไปเลยเบิดครับแล้วแต่เจ้าภาพจ้างมา
จัดให้ได้ตามงบประมาณนะครับเนาะ
ครับตามงบนะครับช่วงนี้
ช่วง พิษโควิด
นั่นก็บ่ค่อยมีครับช่วงนี้ เอาไว้สำเนียงก่อนนะครับแล้วมื้อแรกสิไล่สดการตั้งเวทีเรียบร้อยแล้วสิเฮ็ด ให้เบิ่งครับสิ
ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ สันต์ซาวด์ชาแนล
ฝากนะ
ครับ
โอเคครับ
Facebook สันซาวบนสายันซาวครับ ไปครับพ้อกันคลิปหน้าครับ